พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบากฉะนั้นเราจะไม่กลัวแม้ว่าแผ่นดินโลกจะเปลี่ยนแปลงไปแม้ว่าภูเขาทั้งหลายจะโคลงเคลงลงสู่สะดือทะเลแม้ว่าน้ำทะเลคึกคะนองและฟองฟูแม้ว่าภูเขาสั่นสะเทือนเพราะทะเลอลวนนั้นมีแม่น้ำสายหนึ่งที่คลองระบายกระทำให้พระมหานครของพระเจ้ายินดีคือที่ประทับบริสุทธิ์ขององค์ผู้สูงสุดพระเจ้าทรงสถิตกลางพระมหานครเธอจะไม่โคลงเคลงย้ายไปพอรุ่งอรุณพระเจ้าก็ทรงช่วยเธอไว้บรรดาประชาชาติก็อลหม่านและราชอาณาจักรทั้งหลายก็คลอนแคลนพระองค์ทรงเปล่งพระสุรเสียงแผ่นดินโลกก็ละลายไปพระเจ้าจอมโยธาสถิตกับเราทั้งหลายพระเจ้าของยาโคบทรงเป็นที่ลี้ภัยของเรามาเถิดมาดูพระราชกิจของพระเจ้าว่าพระองค์ทรงกระทำให้เริดร้างในแผ่นดินโลกอย่างไรองค์นิ่งเสียและรู้เถอะว่าเราคือพระเจ้า